ปออยู่ไหนอะ ปอ อ๋อ <laughs> ไม่พูดไม่จ้า
โอ้ย เชี่ยใจหายหมดเลย มึงเห็นไหมว่าตัวมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้มึงไม่บอกกูวะ
เห็นนี่
กูไม่เห็นนะ
ก็เขากรีดพอดีเขา ก็จะบอกพอดีเลยเมื่อกี้ เฮ้ย
บอกด้วยการกรีดอะนะ
ถ่ายนี่ไหมซูมก่อน ถ่าย ไปไหนนะ
ไอตัวเมื่อกี้น่าจะเป็น stalker แบบมันจะคอยตามหลัง
น่ากลัวว่ะ
ถ่ายในนี้สัก5ลูกนังไอพวกเอาเวิร์อะ เฮ้ย
อยู่ไหน
อุ้ยคน สวัสดีครับ
เอา
โอ้ยอย่ามาย่องงี้นะตกใจหมด
แล้วแกไม่เจอตัวนั้นเลยเหรอทำเป็นเราที่เจอ
นี่มันอยู่นี่
เฮ้ย ผิด เซลฟี่ได้ปะ
ได้ action
ไม่เห็นเซลฟี่มันไม่เห็นมาเลย เฮ้ยโอเค
เสียงอะไร อุ้ย
ฮะ ไหนอะ ไปแล้วเหรอ กลัวเดินเหยียบกับระเบิดอะ
นี่เนี่ยคนมันเหยียบ
เฮ้ยคนไอ้เหี้ย ไหน
เอ้ยกูว่าแล้วมันต้องเหยียบแน่นอนนี่
โอ้โห เอ้ ย ดีนะไม่เดินไปอะ
อะไรนะ โศกนาฏกรรม ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว มันเปิดประตูได้ด้วย
ไม่รู้อะ
เอ้ามาอีกแล้วคน
เป็นเหยื่อ
เหยื่อกับระเบิด
คนต่อไป เหยื่อคนต่อไป
นี่มันอยู่นี่
ดีนะไม่ไปยืนใกล้ๆแบบรอบ
เอ๊ะแบบทำเนียนๆได้ปะทำเนียนๆได้ปะ
ที่แล้ว เออ
มาแล้วมันมาแล้ว โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ตก
เอาปอยไม่ตายปอยไม่ตายไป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 ออกออกออก
แขนกู
คอแขนขาด
ไอ้สัตว์ มองมันเหี้ยอะไรฮะ กูหันหลังให้ไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์เอ้ย ไปไหนแล้วตรงนั้นมันทางตันไอ้เหี้ย เฮ้ย
ออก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 จากนี้กัน
ไอ้แบมปลาหมึก เอ้าปลาหมึกโดนกับดัก
เอา
<laughs> ไอ้เหี้ยมันฆ่ากันเองว่ะ
เอาโอ้ยมันได้แค่นี้เองเหรอ ไม่หรอ โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยไปโอ้ย ฆ่ากูขนาดนี้เลยเหรอ เอ้าก็ตายดิ แม่หนีไม่ได้เลยเหรอ เข็ด ไม่ โอ้ย ไม่ ขับขึ้นเครื่องบินเลยได้ไหมอ่ะ เรือเหลือ50ไปวะ อย่านะมึงตัวอะไร มันวิ่งไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ ติดอะไรนี้ เหมือนได้ยินเสียงนก เออวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งโดนโยกยกไปมาครับ
เฮ้ย ตายเฉยเลย นี่เราจบที่ด่านเดิมอีกแล้วเหรอ พ่อเปิดประตูเหรอ
อืม
กับระเบิด
เฮ้ย
ตัวอะไร
ตัวอะไร ตัวอะไร
เอ้ย
เอ้ย
ฮะ มึงเดินมาดิ เอาแน่จริงมึงก็เดินมาทางนี้ดิ ล่อมันล่อมันอ๋อระวังกับดักเอ้ย
เอ้ย
โอ้ยตายเลย เออ ไปละ ยอม ทาง
อีเหี้ย
เฮ้ยเครื่องบินอยู่ไหนวะ กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัวเดินกลับทางเดิมก่อน ยังไม่มีเหตุเลยเหรอ เหลืออีกหกรูปอะ จริงๆก็ได้แล้วนะเนี่ย ไปยืนใกล้ๆหอก่อน อะไร หลอนนะ เฮ้ยยังไม่มาอีกเหรอเฮ้ย หรือขึ้นเลยดี
ขึ้นเลย
ไปเลยละกัน ไอ้โดนระเบิดตายอีกแล้ว
<laughs> มึงไม่บอกกูอีกแล้วอ่ะมึงบอกกูตอนแบบ
บอกเขาก็บอกว่าล่อมันมาล่อมันมาตรงนี้
ตีนกูแบบเหยียบไปแล้วมึงบอกกับระเบิดตุ่ม มันรอบแรกก็แบบเอ้ยข้างหลังเบื่อ
<laughs> วันนี้
สิ่งปฏิกูลของเอเลี่ยนนะครับ
เอา
นี่คือตังเหมือนเรื่องนั้นเลยอ่ะไอเรื่อง เอเลี่ยนไล่ข้าวโพดอ่ะ
เฮ้ย
มนุษย์กอบลินนะครับที่ผมถ่ายมาได้อุ้ย
น่ากลัวว่ะ นี่500ถ่ายศพเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยเป็นลูกกูตายขึ้นบอร์ดไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โห
นักแสดงทำไงนักแสดงแทนไงปะ
เฮ้ย มันดูเป็น storyboard เหมือนกันนะตอนแรกกูถ่ายปุ๊บกูโดนไอ้นี่ไล่ตามแล้วกูกลายเป็นศพ
นี่แหละผลงานของเขาอะมักจะมีแกเป็นนักแสดง เสมอ
มึงเขาเรียกมึงกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน
<laughs> ก็แบบว่าเอ้ยทำไมต้องมองตาตามด้วย
แขนจัด แกรู้อยู่แล้วว่ามันระเบิดอยู่ตรงนั้นแต่แกไม่บอกฉันแกรอให้มันเกิดเหตุก่อนแล้วแกค่อยบอก
ก็เหมือนรอบที่แล้วไงแก ก็เหมือนรอบนั้นที่แกโดนหิ้วไงเนี่ยได้รูปเด็ดเลยนะเสียสละนะเห็นเปล่าได้ รูปตั้งคะแนนดีนะ
มึงมันร้ายมึงอยากจะขึ้นได้ผลงานขึ้นบอร์ด
<laughs> ส่งเพื่อนไปตายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาเรียกเลยหาช็อตเด็ด เชี่ยเหมือนเรื่องนั้นเลยอ่ะ
เออ
หนังเรื่องนึงที่แบบมันทำเป็นนักข่าวที่ไม่นักข่าวแบบฟรีแลนซ์อะ ที่มันต้องหาถ่ายพวกข่าวอุบัติเหตุอะเริ่มแล้วแบบเหมือนอุบัติเหตุมันไม่เกิดมันก็ไปทำให้มันเกิดอะ
อืม
ถึงได้ข่าว
อืม
มึงเลย
สังงั้น
เดี๋ยวกูซื้อไอ้เฮียเพลงแม่ง <laughs>
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย โย
กูซื้อหมวกให้มึงแล้วกัน
<laughs> มีหมวกแล้วก็แขนหลุดได้ขาหลุดได้รู้เปล่า
แต่
โอ้ยด่านนี้ป้าที่โดนนกโฉบอ่ะ
ที่มึงโดนไอ้ตัวเนเสากินน่ะ
มีท่ออยู่ตรงนี้นะคะ จำไว้เลย
เห็นมึงจับมันก็เหยียบเลย
โดนมาหมดแหละ <laughs> ช่วงชุลมุนไงเมื่อกี้หนีแล้วมันไม่ได้มองอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งรอด้วยเด้
เอ้า What ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวาร์ป ไอ้เหี้ยหนูมันส่งอีเซไคแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเอา ออกไปตอนไหนอะ ทำไมเขาออกมาตอนไหนอะ
โอ้ยหนูมันพากูว้ามึง
เอา
หนูมันชนกูปุ๊บใช่ไหม
แล้วเขาก็แบบตะโกนนะ
แล้วกูว้าไปข้างนอกอ่ะ
อืม เอ้า แล้วเขาเจอตัวอะไรไม่ไอตัวที่มันไล่จับไอตัวที่มันชอบมายืน stealth อยู่ข้างหลังอ่ะเขาถ่ายไปแล้วสองรูปไปข้างนอกเถอะ
ถ่ายไปยัง เมื่อกี้หนูมันชนเว้ย ชนเสร็จปุ๊บอะ
เออ
มันส่งกูไปตรงสวนน่ะ
เอา
<laughs>
<laughs> แล้วคือเขาก็ตะโกนเรียกแกอยู่ไหนเขารออยู่หน้าประตูนะแล้วแกก็เดินเข้ามาพอดีแล้วเขาก็เอ้า ผีหลอกอ่ะ
มันปาหินแป๊บแป๊บแป๊บ
เออ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่นารุโตะ
เฮ้ยท่อ
เอ้ยเออเห็นละเห็นละ
ขยับ
<laughs> เกือบแล้ว
กลัว เขาเหลือห้ารูปอ่ะ
เราล่อมันมาเหยียบไหม
คนน่ะเหรอ
ไม่ไอผีอะ
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยไอมือทุเรียน
เฮ้ยไอมือทุเรียนมันอยู่ข้างหลังไง
มาแล้วมาแล้ว นี่ตรงนี้ก็มี
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดิ ไม่เอาหน้าหลังดิ ปอ
<laughs> สักตัวสักตัว เอาแบบมันไปหามึงอะ มันไปหามึงทั้งคู่เลย <laughs> โอ้เหลือ5 ลูก เอาไงดีวะเนี่ย มาแล้ว
เมื่อกี้เขาตายเลยทีเดียวอ่ะ แล้วเมื่อกี้เขาลุ้นมากเลยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นี้ โหแล้วถึงก็เจอนกเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ได้เยอะมากเลยอะถ่ายตัวนกที่มันแล้วมันไล่หลังอะ
เออ
1,300 เลยอะ
พันเลยไหมถึง อ๋อว้ารูปดีๆขึ้นบอร์ดละ
แบบว่า
ไหนอะของ เอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้เหี้ยแต่มึงอะเดี๋ยวมึงตอนแรกกูมึงวิ่งไปผิดทางอะมึงวิ่งไปหายตัวอะ
เออ ไหนอะไม่เห็นเลยเลย800อ๋ <laughs> ออันเนี้ยเหรอ
ยังนี่ 1,200 โอ้ว้าว
ว้า 1,200 ว่ะโอ้โห
ว้าว1,300
โอ้
เห็นไหม
เอาว่ะได้ขึ้นบอร์ดว่ะ
ขึ้นเหรอถึงเหรอ
ขึ้นไหม เอ
ว้าโอ้โห
ออุ้ย 7,500
ผลงานนี้โปรละโปรละ
<laughs>
<laughs> เนี่ยอันนี้ด่านแล้วก็เราต้องติดด่านนี้ใช่ไหมตอนนี้เรา โอ <laughs> เคกลับมาจุดเริ่มต้นแล้ว
จุดเริ่มต้นอีกแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเอาหมวกไป
เปิดเพลงสโลว์ใจนะ โอ้โหจะโลมาก เอาไฟฉายไปปะ ไม่เอาใช่
คิดว่าไม่ต้องใช้กล้องเอา เดี๋ยวซื้อรองเท้าวิ่งเร็วให้
ตึ้ง เราได้เสียเพื่อนร่วมทีมไป
หนึ่งคู่
ถึงแม้ว่า
คู่
ถึงแม้ว่าเขาจะใส่หมวกกันกระแทกแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถ
รอดออกไปได้
รอดชีวิต
ไอ้เหี้ยมึงโดนทุเรียนตีตายเลยวะหรือว่าโดนอะไรเด็ก
เอ้ย อะไรนะ
มันโดนทุเรียนตีตายป่ะเมื่อกี้
ใช่
<laughs>
<laughs> โดนฟาดทีเดียว หลับเลย
เนี่ยเมา
เอาอะไรอะกระเป๋า
เอ้ยกระเป๋าอันนั้นเดี๋ยวนะอันนี้กระเป๋า50กระเป๋า100วะ
รองเท้า
โอเคอันนี้ของมึง
อยากทิ้งของก่อนนะ มันสลับไอ้นี้ไม่ได้หรอ
ถ้าเสียดายมันเอากล้องไปเพิ่มไม่ได้
อืม ไม่งั้นมันก็ปั๊มมาดีมันง่ายเกินไง
โอ้ยแค่เมื่อกี้ก็แทบจะไม่รอดแล้ว <laughs> เอาเรา back to the beginning นะครับ เรากลับมาณจุดเริ่มต้นอีกแล้ว
อะไรนะ <laughs> เมื่อกี้อะไรนะ
ก็เหมือนที่กูหยิบกล้องมึงมาถ่ายสอง อีกรอบไงตอนมึงตาย
อือหือ
รอบนี้เราจะผ่านกันให้ได้นะครับ ไม่เอาแล้วเราจะไม่ยอมโดนไล่ออกอีกแล้ว เอ้ย
ต่อ อยู่ไหนอะ อ๋อ อ๋อ
อาจจะเอ
เฮ้ยเชี่ยตกใจ เขาก็ตะโกน ถามอะไร เกือบตกใจถอยเหยียบกับดักแล้ว
ยังตกใจเลย กูรอผีอยู่เมื่อกี้มันมีผีไอ้ย่องหลัง ว่าจะให้มันมาเหยียบระเบิด
เขาเนี่ยจะอยู่เพลง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ ใครอะเอาไอ้นี่
แบมวิ่งแบมวิ่งแบมวิ่ง
มาตีกูอย่างนี้ได้ไง ไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนเอเลี่ยนเกาะหน้าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ โอ้ยแขนขาด
แกเลยปิดประตูเอง
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ว่า ไปเลยไม่อยากรู้ด้วย
ได้เท่าไหร่แต่ถ่ายเมื่อกี้
300 350 59
กูไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันนี่
ไปดูดิเราปีน เราจะเจอไททันหรือเปล่า
ได้น้อยจังวะ
เราเจอคน จะมีนกไหมเนี่ย
กูว่ามีอ่ะเพราะครั้งแล้วมันก็โดนหิ้วนี่ตรงเนี้ย
แกโดนหิว
แกนี่
หรือใครโดนกันหมด
กูดูคนละด่านไหมฮะ
อ๋อเหรอจำไม่ได้ ไหนมันอยู่ตรงไหนได้ยินเสียงอยู่ข้างๆนี่แหละ
เมื่อกี้ มีหนอนโดนแดกแล้วมันได้โคตรน้อย170กว่า
ระวังลื่น ขาจะออกนอกขอบ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ช็อตเด็ดช็อตดัง
เดี๋ยวรอมันใกล้กว่านี้
Battlefield 399โอ้โห ระแวงนกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเตะรถขึ้นมาเหรอ
อืม นี่อันตราย
กูกลัวแบบกูถ่ายเซลฟี่แล้วกูถอยหลังผิดอะ
<laughs> นั่นแหละแกต้องเอาจะออกจากเซลฟี่ก่อนอ่ะ
แล้วมันเดินไปทางนั้นทำไมวะ มาทางนี้หน่อย
เราต้องลงไปไหม
เดี๋ยวรอมันก่อนกูว่าจะถ่ายข้างบนนี่แหละให้มันหมด เพราะข้างล่างน่าจะโดนหินแล้ว ข้างล่างแม่งตูทุเรียนอยู่
เฮ้ย
สวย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 
เฮ้ยเดินผิดจริงด้วยที่
900ว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด
โอ้ยอะไรอ่ะ
มีทิ้งระเบิด โอ้ยชิบหายแล้วแบบโอ้ apocalypse
ฮะถ่ายตรงไหนอ่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายตรงระเบิดอ่ะมันได้เยอะอยู่700กว่า เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ตายได้ไงโอ้ยอะไรอ่ะ แล้วเจออะไร เฮ้ยแล้วเขาไปยังไง
ของกูหมดแล้วนะกล้องอ่ะ
อ้าหมด เจออีกตัวกว้าง ไอ้เหี้ย กว้างรถ ปอรีบกลับรถดีกว่ากลับรถดีกว่า
ถ่ายครบยังอ่ะ
เหลืออีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งสูงสูงสูง
เนี่ยถ่ายตัวใหญ่ไป
หันหน้ามาหันหน้ามา ไปยืนไปยืน อี แฮ
ไปแล้ว
ไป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 โอ้ยน้อยจังเลย400 700นี่หว่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันมีช็อตไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดอ่ะ อันใหม่ไม่เคยเห็น
อืม